เรียกได้ว่าปล่อยคลิปออกมา เรียกน้ำย่อยกันรัวๆเลยทีเดียวสำหรับรายการสามแซบที่เป็นเทปของนนกุลหวานใจสุดหล่อของแอฟทักษอรที่จะมาเป็นแขกรับเชิญ ล่าสุดทางด้านโพลีพลัสจัดให้ ก็ได้เผยคลิปแอฟทักษอรกับนนกุล พร้อมระบุแคปชั่นว่า คนมีแฟนเขาเล่นกัน โดยในคลิปนนกุลกับแอฟทักษอรก็กำลังเต้นด้วยกันอย่างน่ารักเคมีเข้ากันสุดๆ ทำเอาเป้ยปานวาดถึงกับทนไม่ไหวโผล่เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่า เติมเน็ตมาดูเขารักกันจริงๆด้วย และเมื่อคลิปดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป เหล่าบรรดาแฟนคลับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นไอจีเลยทีเดียว อาทิเช่น น่ารักที่สุดรักที่สุด เขินทำไมก่อนยิ้มไม่หุบมีอยู่จริง พี่แอฟสวยจังมองเพลินเลย ยิ้มอะไรคะ ยิ้มอะไรยิ้มทำไมก่อน เข้าไอจีมาก็เขินเลย ชุดมันเพื่องานนั้นมาก คนโสดก็ได้แต่มอง ก็เรียกได้ว่าหวานกันมากๆสำหรับคู่นี้